โปรโมชั่นเด็ดมาอีกแล้ว ใครมาแถวคอสโมเมืองทองธานี อย่าลืมแวะมาร้านนี้นะครับ GQ Outlet โอ้โห วันนี้จะมาเปิดร้านให้ดูราคาถูกมากๆครับผม สินค้าลดราคากระหน่ำจริง ราคาเป็นพันสองพันลดเหลือ สองร้อย บาททุกตัวเลยครับ มีให้เลือกหลากหลายสีหลากหลายแบบนะครับ ทั้งแบบสีสันสดใสลายสก๊อต ลายเรียบ หรือเป็นโทนสีอื่นๆ เป็นชุดทำงานก็มีนะครับ นอกจากเสื้อผ้าแล้วนะครับ ยังมีอุปกรณ์ชุดเครื่องนอนต่างๆนะครับ ผ้าเช็ดตัวห้องน้ำปลอกหมอน ลดราคาเช่นเดียวกันครับ เริ่มต้น หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเอง ในเรื่องของคุณภาพไม่ต้องกังวลนะครับ ระดับ GQ เนื้อผ้าเบาบางใส่สบายครับ ใครแวะมาแถวเมืองทอง คอสโมบาซา อย่าลืมนะครับ GQ Outlet ร้านอยู่ตรงหัวมุม